และคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับผมก็บอกเลยว่ามี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่ในเดือนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นดวงที่เพศตรงข้ามเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุน
อืม
support เราในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยที่มีการทำงานร่วมกับ คนที่คุยหรือแฟนเราก็ได้นะครับผมเนี่ยการงานของเราเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลย
อืม
นะครับดีมากๆใครที่ทำธุรกิจร่วมกันใครที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันก็จะสามารถส่งเสริมกันได้ดีนะครับการเงินนะครับผมเดือนนี้ชาวราศีกุมลงทุนก็ดีโดยเฉพาะในเรื่องถ้าเป็นเรื่องของ หุ้นทองคำแบบนี้นะครับก็เล่นได้เลยครับคือดีมากๆแล้วก็เกี่ยวกับพวกของ มีดวงที่จะได้โชคลาภมาจากต่างประเทศด้วย
อืม
นะครับผมถ้ามีใครที่มีการต้องเดินทางไปต่างประเทศไปหาญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้นะครับที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็มักจะได้โชคลาภกลับมา